สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ลืมบอกไปนะคะ นี่เป็นภาคที่เออตอนที่สามค่ะ เป็นสกุชชี่อันใหม่นะคะ เป็นแบบทำเองนะคะทำใหม่ด้วย ไม่ใช่ทำใหม่หรอก เป็นทำเอง แบบใหม่ด้วยค่ะ งั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นมินิโครมนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นมินิครัสนะคะ อันต่อมาก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ อันต่อมาปังโดนกัด อันต่อมา อันต่อมาก็จะเป็นสกุชชี่ไส้ไหลค่ะ มันมันไม่ค่อยไหลแล้วนะ อันต่อมา คิงพับแมวนะคะ อันต่อมาก็เป็นปังโดนกัดเช่นกันค่ะ อันต่อมาก็จะเป็นมินิโบนะคะ โบค่ะ อันต่อมาเป็นคิงพับค่ะ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดีนะ โอเคค่ะ อันต่อมา อันต่อมาค่ะ แพนเค้กค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมกันเลย นี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวขอให้ นี่นะ ก็สำหรับวันนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย